สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับน้ำฝนนางพญาปลวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปแต่งหน้าตีมทองเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะต้องไปงานแต่งอีกแล้วว่าจะไปในทองแบบดูไม่แก่แต่ดูสุภาพนะคะ แล้วก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะ อะไรประมาณนี้จริง ๆ หัวเราก็ทองแล้วนะมันก็ตีมก็ได้เนาะไม่ต้องหาชุดใส่ก็ได้ ก็วันนี้เราก็ต้องรีบๆสวยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามารับแล้วมันจะไม่ทันนะ ตอนนี้สภาพก็ยังสบๆเหมือนที่เคยเห็นมานะ เดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างกันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ดูสวยผู้ดีนะคะ โอเคไปกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะใช้เป็น SmoothE นะคะเป็น Cooling Mist เป็นน้ำแร่ SmoothE นะคะ ก็เห็นขวดเล็กๆน่ารักดี ฉีดเพิ่มความสดชื่นให้กับผิวหน้าของเรานิดนึงทาบำรุงผิวไปแล้วนะ วันนี้เลือกใช้เป็น Base Kiss นะคะ เพราะว่างานกลางคืนเนาะก็อยากจะให้มันคุมมันแล้วก็หน้าไม่ไหลเยิ้มก็เนื่องจากมีรอยสิวเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องใช้คอนซีลเลอร์นะ วันนี้ใช้เป็นของ Physicians นะคะ สี Natural Light นะคะ คือบางคนอาจจะทาทีหลังอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวชอบทาก่อนรองพื้น เพราะรู้สึกว่าปะถูให้มันเสร็จไปเลย แล้วก็ถมทับอีกทีนะ เหมือนแบบปากกาลบคำผิด มันผิดที่มันขึ้นมาบนหน้าฉันนี่แหละ เราก็กบในส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็เกลี่ยขอบให้มันแบบแบนๆเนียนๆไปกับพื้นนิดนึง พยายามเลือกสีที่ใกล้กับผิวนะ โอเค พอเราปะยาแนวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้น วันนี้ขอใช้ตัวที่ปกปิดหนักแน่นนิดนึงนะ จะเป็น Estee Lauder นะคะ อันนี้เป็นสี Bone 1W1 นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ขาวเหลืองสุด เพราะว่า ผิวหน้าเป็นคนขาวเหลืองมาก ก็ละเลงละเลงไปให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ไปใช้คู่กับฟองน้ำไข่ อันนี้เป็นของชูไปจุ่มน้ำแล้วมันก็จะพอง อันนี้ยังไม่โดนน้ำนะคะ อันนี้ไปจุ่มน้ำมันก็จะพองขึ้น แล้วก็บีบออกหมาดๆ ก็อาจจะใช้ร่วมกับสเปรย์น้ำแร่อีกนิดนึงเพื่อความแบบชุ่มๆนะคะ ก็ตบไปเลย มันจะได้เร็วขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็บางเนียนเป็นธรรมชาติด้วย พอรู้สึกว่าเนียนแล้วใช่ไหมคะ กลับด้านเอาด้านแหลมอันนี้ มาแตะๆที่ใต้ตานะคะ ค่อยๆบิ้วไป เพราะว่าใช้ตูดมันเข้าไม่ถึงไงต้องเป็นด้านด้านลีโอเค ก็ทาหน้าซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปที่งานแป้งนะคะ แป้งก็ จะใช้เป็น Laura Mercier นะคะ ก็เป็นฝุ่น Translucent นะตะกี้ลงด้วย Estee Lauder ใช่ไหมคะ มันก็จะควบคุมแล้วก็มีความแบบหนาแล้วนะ เราก็เลยจะใช้ตัวนี้เพื่อให้มันบางเบาแต่คุมมันนะว่าสีที่ได้จากรองพื้นก็โอเคนะคะ สีมันออกแบบขาวเหลืองสว่างขาวเหลืองแล้ว ปะไปทั่วหน้าเลย หาชุดยากมากนะสีทองเนี่ยมันแบบใส่ไม่ดีนี่เราก็แก่เนาะ โอเคก็ได้พื้นผิวที่เรียบเนียนขึ้นมานะคะทีนี้วันนี้จะเพิ่มออร่าให้หน้านิดนึงนะคะด้วย Mineral Wear นะคะอันนี้จะเป็นของ Physicians Formula นะคะสี Natural Beige ชื่อมันยาวมาก ก็สีมันจะแบบขนมขนมใช่ไหมเราก็จะแต้ม แค่บางจุดก็วนๆไปนะคะมันจะเป็นฝุ่นนิดนึงนะ เห็นปะหน้ามันก็จะแบบ มีออร่าขึ้นมานิดนึงคอนี่ต้องออร่ามากเพราะว่าคอดำกว่าหน้านะคะทาไปเลยให้ทั่วคอมันอาจจะยังเป็นวงๆอยู่นะปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดต่อไปไปที่งานคิ้วคิ้ววันนี้ก็จะเป๊ะๆนิดนึงนะคะก็จะใช้เป็น Heavy Rotation นะคะก็เป็นของ Kiss Me เบอร์ 02 จะใช้สีน้ำตาล กลางกับสีแรกผสมกันนะคะวันนี้ตั้งใจวาดคิ้วนิดนึงนะคะให้มันแบบเป๊ะๆหน่อยเพราะว่ามันออกงานดูทางการนะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะคะคิ้วเสร็จแล้วไปที่งานตา นี่ก็ให้ใช้สีแบบโทนเนื้อสว่างๆก็ได้นะคะแต่อันนี้ไม่มีหรอกที่พูดอ่ะก็มีสีของ Nature Republic นะคะสีส้มๆเบอร์ OR 402 แต่แบบเวลาทามันก็จะไม่ได้ส้มแบบนี้มันจะ สว่างนิ้วเลยแล้วกันเห็นปะมันก็จะไม่ใช่สีส้มแบบนี้นะมันจะแบบสว่างสว่างนี่เถื่อนมากใช้มือ จากนั้นมาที่งานตาเราก็ใช้อันเดิมนี่แหละ Heavy Rotation นะคะของ Kiss Me เบอร์ 2 เหมือนเดิมคือเขียนได้ทั้งตาทั้งคิ้วเลยสีมันจะเป็นเนื้อด้านนะคะก็จะไม่ได้เงาอะไรเราก็จะใช้2สีนี้นะคะก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ จุ่มที่สีนี้แล้วก็ทาให้ทั่วเปลือกตาเหมือนเดิมบล็อกภูเขาของเรานะคะบอกแล้วว่าวันนี้เราจะไป เรียบๆงานกลางคืนเนาะมันก็แบบฟาดดำฟาดสีเข้มๆได้อยู่ ก็ blend ให้มันเข้ากัน ภูเขาโค้งนะอย่าให้มีรอยแบบที่มันไม่ smooth อะพยายามแบบโค้งๆแล้วก็ blend ให้เข้ากันทาให้เท่ากันทั้งสองข้างด้วยนะ จากนั้นนะคะก็ใช้สีสุดท้ายนะคะในการเพิ่มมิติให้ตาดูแบบเข้มและคมชัดขึ้นนะคะ ก็จะอยู่บริเวณเปลือกตาตาสองชั้นของเราใช่ไหมอยู่ที่ชั้นล่างนะไม่ต้องเลยขึ้นมาข้างบนนะคะไล่ไปเป็นภูเขาที่ลาดต่ำตะกี้ลาดสูงอันนี้ลาดต่ำไปเลยเชื่อมลงมาข้างล่างนิดนึง ถ้ามีฝุ่นลงมาเปิดห้ามใช้มือห้ามใช้ทิชชู่นะให้ใช้แปรง ปัด ใช้นิ้วเกลี่ย ให้มันเข้ากันนะคะ ก็จะได้เปลือกตาโทนน้ำตาลน้ำตาลด้านๆนะคะ ทีนี้เราก็จะไปที่งานตาและขนตานะคะ เนื่องจากว่าคืนนี้เราจะไปงานแต่งใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปในคลิปดาวมหาลัยแล้วว่าดาวเป็นคน sensitive มากนะคะ เวลาดู presentation ของใครที่แบบซึ้งๆนะก็จะร้องห่มร้องไห้ตามเขาไป ทีนี้เราก็เลยต้องบล็อกตาเราให้มันแบบไม่ใช่ร้องแล้วเป็นแพนด้าไหลมาขนาดนั้น ทีนี้ก็จะใช้ของ Kiss Me นะคะ เป็นมาสคาร่ากับอายไลเนอร์นะคะ Heroine นะคะ ชื่อรุ่นเขานะ รุ่นนี้ขายดีแล้วก็ได้รางวัลด้วย เป็น Super Waterproof นะคะ ทั้งคู่เลยก็จะช่วยให้น้องดาวไม่เป็นแพนด้านะคะ ก็จะเขียนตาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยดัดขนตา ตานี่เอาตามความชอบเลยนะว่าชอบแบบไหน อันนี้ต้องทำตาปือๆลงนะ อย่าเพิ่งลืมนะ เดี๋ยวมันจะเปิด เป่าให้แห้ง จากนั้นก็ ดัดขนตาได้เลย พอมันงอนแล้วก็ ใช้เฮโรอีน ชื่อแบบเสพติดมาก Heroine Make นะคะ สำหรับอันนี้นะคะที่ปัดคือเพื่อให้มันคราบขาวๆที่อยู่ตามขนตาเรานะให้มันดูเนียนขึ้น ถ้าใครที่แบบไม่ชอบติดขนตานะคะ ปัดขนตาแล้วก็จบเลย แต่ถ้า อย่างฝนเนี่ยฝนชอบติดขนตาก็จะปัดเพื่อความเนียนแล้วเดี๋ยวก็ซ้อนขนตาเพิ่มเข้าไปก็จะสวยเลย ปัดขนตาล่างด้วยนะ แล้วก็จะมาที่งานแก้มนะคะ วันนี้จะใช้ลิปนะคะมาทาแก้มจะใช้ Etude นะคะ Lip Fit สี PK002 เหมือน emotion อะไรสักอย่างนะคะ แต้มไปที่แก้มเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่เติมระหว่างงาน ใช้ฟองน้ำไข่ดีกว่า เมื่อกี้ข้ามขั้นตอน พอเราแต้มนะคะตัว tint แล้วนะคะ เราก็จะใช้แป้งตัวนี้นะคะ ในการแบบ กบทับให้มันดูแบบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำไข่ก็ได้ เพิ่มความสว่างให้ใต้ตาด้วย เราจะเพิ่มความน่ารักให้กับใบหน้าของเรานะคะ ด้วย MAC สี Just a Wisp นะคะ เป็น Mineral Blush เป็นแบบนี้ ก็ใช้นิดเดียวนะคะ แต้มไปที่หน้าแก้มของเรา ตรงนี้อย่างที่บอกนะนอนดึกมันเลยจะแบบ เหี่ยวเหี่ยวเย็นๆนะ ก็ปลวกไปตามสภาพ ก็จะได้พวงแก้มที่ดูแบบระเรื่อขึ้นนะคะ ก็จะทำการเฉดใบหน้านะคะ ด้วย Heavy Rotation เหมือนเดิมนะคะ ด้วยสีน้ำตาลสีนี้นะคะ เขาจะแบบไม่ได้น้ำตาลเข้มมากนะ สีจะอ่อนๆ ก็จะไม่ทำให้หน้าเป็นปื้นนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเก็บขอบปากด้วยสีนูดนะคะ วันนี้ใช้สี Essence เบอร์ 11 นะคะ สี Nude Love ก็จะได้สีปากประมาณนี้นะคะ อาจจะเขียน liner ใต้ตานะคะ ด้วยสีขาวแล้วตามด้วย glitter ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น Mille นะคะสำหรับเขียนใต้ตาสีขาว หัวตาก็จะดูสว่างขึ้นนะคะ ทีนี้มันอาจจะดูแบบ หลอนๆใช่ไหมมันดูแบบขาวเยอะจังอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกใช้ตัวนี้ glitter นะคะของ Collection นะคะ สีทอง เขียนทับ มันก็จะดู soft ลงใช่ไหมคะมันจะแบบไม่ได้แบบขาวมาก แล้วก็เข้าธีมงานด้วย ก็อาจจะเติมที่ปากตรงนี้ได้นิดนึง โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือติด ขนตาปลอม โอเคค่ะ ก็ไปติดขนตาปลอมมานะคะสำหรับวันนี้ใช้เป็นแบบเบอร์ฟรุ้งฟริ้งนะของบอกต่อนะคะ หน้าตาจะเป็นขนแบบนี้ นะคะ ก็ตัวเองก็เขียนบอกตัวเองไว้ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ฟรุ้งฟริ้งนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ แบบ ฟรุ้งๆเบาๆนะคะ ไปแบบเบาๆโอเค เดี๋ยวขอไปติดอีกข้างหนึ่งแล้วก็ทำผมเดี๋ยวมาดูเช็คโดยรวมนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สีผิวไม่เสมอกันนะคะ อาจจะหาโลชั่นนะคะ หรือว่า BB ที่มันเป็นสำหรับทาตัวเพื่อปรับสีผิวให้มันเท่ากันนะ วันนี้ใช้เป็นของ Baby Kiss นะคะ สี Natural Beige นะคะ จะเอามาทาตัวเพื่อปรับสี ก็เพื่อความเร็วขออนุญาตใช้แปรงนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวขอไปย่อวิธีเหลือให้เสร็จแล้วมาให้ดูกันเนาะ โอเคก็ใส่ชุดทำผมเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นงานถักเปียผสม hairpiece นะคะ ก็ไปในธีมทองนะคะ สวยแบบเรียบๆเบาๆนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อบนรถนะคะ เพราะว่ามารอรับแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะคะ งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ วันนี้ไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
My love, tango.